บทเรียนที่สอง การปฏิบัติตนตามพระบรมราโชบายสู่การเป็นคนดี รายวิชากิจกรรมเสริมสร้างสุจริตจิตอาสา ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา มีจิตสำนึกที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพลเมืองดีของสังคม มีจิตอาสา และปฏิบัติตนตนตามพระบรมราโชบาย สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่สองนี้จะประกอบด้วย ความหมายของคนดี คนดีหมายถึงคนที่ดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีจิตใจที่ดีงาม มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้งด้านจิตใจและพฤติกรรมที่แสดงออก การประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี หนึ่ง ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม สาม มีจิตสำนึกดี สี่ มีสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ ห้า มีจิตสาธารณะ หก มีวินัยและเคารพกฎหมาย เจ็ด มีเหตุผล แปด มีส่วนร่วม หลักการสำคัญในการเป็นคนดี ตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่เก้า หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สาม ความกตัญญูกตเวที สี่ ความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ห้า ความอดทนอดกลั้น หก ความขยันหมั่นเพียร เจ็ด รู้จักให้อภัยและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง สาม มีอาชีพ มีงานทำ สี่ เป็นพลเมืองดี มีวินัย แนวทางการปฏิบัติตนในการเป็นคนดีตามพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ หนึ่ง ศึกษาพระราชดำรัสและพระราชกรณียกิจ สอง พัฒนาทักษะและความรู้ สาม มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ สี่ เผยแพร่แนวคิดการเป็นคนดี การประยุกต์ใช้หลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงในการเป็นคนดี ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทุกระดับและทุกสาขา โดยมีหลักการที่คล้ายคลึงกันคือเน้นการเลือกปฏิบัติอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองและสังคม โดยดำเนินการด้วยความรอบคอบระมัดระวัง สร้างเครือข่ายเพื่อร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากภาพหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย สาม ห่วง สอง เงื่อนไข และ สี่ มิติ อธิบายได้ว่า หนึ่ง สาม ห่วงได้แก่พอประมาณ มีเหตุผล และภูมิคุ้มกันในตัว สอง เงื่อนไข ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม คุณลักษณะที่สำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย สาม ห่วง สอง เงื่อนไข คือแนวทางการดำเนินชีวิตให้อยู่บนทางสายกลาง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพ้นจากภัยและวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมั่นคงและยั่งยืน ประกอบด้วย หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เงื่อนไขในการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ สอง เงื่อนไขคุณธรรม จบบทเรียนที่สอง การปฏิบัติตนตามพระบรมราโชบายสู่การเป็นคนดี รายวิชากิจกรรมเสริมสร้างสุจริตจิตอาสา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วยนะครับ